จะนำคุณผู้ชมนะคะไปชมกับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆในพื้นที่จังหวัดยะลาเช่นเดียวกันค่ะ กับกิจกรรมคัดเลือกเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one idol ค่ะ เพื่อที่จะเฟ้นหาตัวแทนจังหวัดนะคะ เตรียมเข้าส่งประกวดในระดับภาคใต้ต่อไป ที่ห้องประชุมโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลา นายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานในกิจกรรมคัดเลือกเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one idol ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดยะลา เพื่อคัดเลือกตัวแทนจังหวัด เข้าร่วมการประกวดในระดับภาคใต้รุ่นที่ สิบสอง การดำเนินงานของโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one ถือเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งที่จังหวัดยะลาให้ความสำคัญ โดยได้น้อมนำจุดแข็งของโครงการ To be number one มาเป็นแนวทางหลักในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด น้อมนำพระปณิธานโครงการ To be number one ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี สำหรับโครงการ To be number one ได้มีการจัดกิจกรรมการประกวด To be number one idol หรือเยาวชนต้นแบบเก่งและดี ทั้งระดับภาคและระดับประเทศอย่างต่อเนื่องทุกๆปี เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพของสมาชิก To be number one สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินการเป็นรุ่นที่ สิบสอง ได้คัดเลือกเยาวชนจำนวนไม่เกิน สี่ คู่ ตามคุณสมบัติแนวทางที่กำหนด เพื่อส่งเป็นตัวแทนของจังหวัด เข้าร่วมการประกวดในระดับภาคใต้ สำหรับการประกวดนี้จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดภูเก็ต